สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการสร้าง Acrylic Display Shelf นะครับ ก็คือเราจะทำเป็นแบบซึ่งเอาแบบไปตัดกับ เครื่องเลเซอร์ก็จะได้ ตัวประกอบที่เป็นแผ่น Acrylic เป็นแผ่นๆนะครับ นำมาประกอบเป็น shelf ลักษณะแบบขั้นบันไดแบบแบบนี้นะครับอ่ะเราก็มาดูนะครับ ก็คือมันจะเหมือนกับ Acrylic box ที่เคยทำให้ดูนะครับ ก็คือตัวเดือยมันก็จะเข้ามา ติดที่ตัว shelf นะครับ อย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ มันจะเข้ามาติดกันนะครับ อันดับแรกนี่ก็ให้เราหาก่อนก็ว่าคือ ช่วงช่วงกว้างของชั้นนะครับ กับความสูงของขั้นบันไดเท่าไหร่นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือเราใช้แผ่น Acrylic ขนาด ห้า มิลนะครับ เราก็ จะทำเป็นตัวเนี้ย สักความสูงก็สูงสี่นิ้ว สูงเจ็ดสิบห้าสักสามนิ้วแล้วกันนะครับเจ็ดสิบห้ามิล เจ็ดสิบห้ามิล คูณเจ็ดสิบห้ามิลนะครับ เมื่อเราได้ความสูงของของตัวชั้นชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือ จะมีความสูงสามนิ้วก็คือเจ็ดสิบห้ามิลนั่นเอง เราก็จะมาดูว่าเราต้องการจำนวนชั้นเท่าไหร่ เราก็คลิกขวา copy ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เป็นสี่ชั้นนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาเราก็สั่งดึงมาอย่างนี้ ตัวนี้ก็ดึงสอง แล้วตัวนี้ก็ดึงดึงนะครับ เราก็จะได้ แถบข้างของเชลฟ์ใช่ไหมครับ เราก็ทำการเชื่อมเขาให้ติดกันเป็นชิ้นหนึ่ง อืมเมื่อเชื่อมแล้วเราก็มาลบโหนดตรงนี้ทิ้งไป เพราะว่ามันไม่ได้ใช้งาน เราก็จะได้ แถบด้านข้างของตัวเชลฟ์นะครับ อันดับต่อมาเราก็จะมาทำตัวที่เป็น ลักษณะว่าให้มันเป็นเขี้ยวล็อกเข้าไปนะครับ ก็คืออาจจะ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นเหมือนเดิมที่ Acrylic box เราเคยทำไว้นะครับ ก็คือ อันที่ ตัว ตัวความสูงพวกเนี้ยก็คือความหนาของแผ่น Acrylic ก็คือห้ามิลนะครับ แล้วเราก็นำมาเรียงกันห้า ห้าชิ้นนะครับ สอง สาม สี่ ห้าครับ control control duplicate นะครับ control D แล้วก็นำมาวางประกบตรงนี้แล้วเลื่อนออกเห็นไหมครับ เราก็จะได้ แนวซึ่งมีแนวกลางกับแนวข้างเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็อาจจะมาปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือแบบว่า ไอตัวที่เป็น shelf วางนะครับ มันลงลงรับน้ำหนัก เราก็ต้องให้เขาอะ มาเจาะ ก็คือให้ให้ชิ้นของตัวเนี้ย มันติดกับข้างบนส่วนชิ้นเนี้ยติดกับตัวข้างล่างใช่ไหมครับ เราก็แค่เอานี้ครับ กลับกลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไปเห็นไหมตัวนี้จะถูกเจาะที่ฐาน ตัวนี้จะถูกเจาะที่ตัวแผ่นนะครับ กลับขึ้นไปนี่ขณะกลับขึ้นไปนี่เราก็กด control ค้างไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวแผ่น นี้นะครับเป็นแผ่นที่มาต่อเนี่ยเราเราไม่ต้องทำยาวนะครับทำแค่แค่นิดหน่อยพอนะครับเอาเป็น เป็นพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อหัวมันได้แต่เราต้องการ ตัดแนวนี้ก่อนนะครับเราก็นำตัวนี้เข้ามา แนบกับตัวฐานหลักตรงนี้นะครับผมจะใส่เป็นสีฟ้าเอาไว้ข้างหลังจะได้เข้าใจ อืมอย่างนี้นะครับแล้วก็คือไอ้ตัวนี้จะตัดเข้าไปที่ตัวนี้ใช่ไหมครับ อืม เดี๋ยวเอาใหม่ครับ เราเราต้องใช้ใช้ตัวนี้ให้เป็นยาวตรงนี้ตัวตัดกลับกันนะครับ ก็คือจะให้น้ำหนักของตัวนี้มันมาเสียบกับตัวนี้นะครับเราจะตัดแผ่นนี้แค่สองชิ้นแต่ส่วนตรงนี้เราจะตัดตรงนี้นะครับ เราจะใช้ผมจะลงเป็นสีเหลืองก่อนจะได้เข้าใจนะครับใช้สีเหลืองเนี่ยตัดเข้าไปในสี สีฟ้านะครับเพื่อให้ได้ ตัวตัวของเขานะครับ ลองดูนะครับ จับสี เหลืองไว้แล้วเลื่อนมานิดนึงก็คือเลื่อนไม้มันเกินไปอ่ะแล้วก็มา หน้าตัดหลังนะครับเราก็จะได้ชิ้นส่วนนี้ก่อนที่เราจะ ตรงชิ้นส่วนบนเนี่ยเราทำครั้งเดียวนะครับเราเก็บไว้เลย ส่วนตรงนี้นี่เราจะต้องมาตัดทุกๆทุกๆชั้นของบันไดถูกไหมครับ เราก็ใช้ตัวเนี้ย ก๊อปขึ้นมาแล้วไปวางที่ตรงตำแหน่งของตัวทุกตัวนะครับ คือตำแหน่งที่เราจะตัดเข้าไป เนี่ยบางครั้งมันมันเข้าไปมันอาจจะมีการติดตรงนี้นิดนึงแต่ว่าเราก็ค่อยมาดัดแปลงทีหลังตรงนี้เป็นแบบพื้นฐานให้ให้ดูให้เข้าใจก่อน เอาตรงนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ ทุบไว้แล้วก็ตัดตรงตรงตัวใหญ่นะครับหน้าตัด เห็นไหมครับเราได้ตัวล็อกของมันเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เลื่อนขึ้นนิดนึง แล้วก็จับไว้แล้วก็ตัด จับไว้นี่ตรงนี้ได้แล้ว อันนี้เรากุ๊บไปก่อน จับอันนี้มาแล้วก็ตัดนะครับ คือนิดนึงการเลื่อนขึ้นนี่ก็คือแบบว่าให้มันชัวร์ๆว่าให้มันตัดจริงๆบางทีถ้าถ้าเราเส้นสนิทกับเส้นสนิทเวลาตัดนี่บางทีมันจะเหลือโหนดครับ เหลือโหนดอยู่ ผิดครับผิดดูดีๆนะครับเราต้องจับเลื่อนขึ้นไป แล้วก็จับตรงนี้แล้วก็ตัด อืมเรียบร้อยละเราก็ได้ส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็มาลบโหนดที่ไม่จำเป็นออกไป ที่ ไม่เกี่ยวข้อง เราก็ได้ฐานตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้อ่าเราจะมาทำความยาวของชั้นนะครับ ก็คือตัวนี้ เป็นเป็นขอบด้านข้างถูกไหมครับเหมือนกับตรงนี้ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้เหมือนกันนะครับ เราก็เอานำชิ้นนี้ไปตัด สองชิ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ความยาวของช่วงเชลฟ์เนี่ยแล้วแต่เรานะครับ เราก็จะใช้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานในการ ทำความยาวของตัวเชลฟ์นะครับ ก็อย่างเช่นว่าเราก็จะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ เราก็ปีกกลับกระจกขึ้นไปได้เลย แล้วเลื่อนขึ้นไปอ่าแล้วก็ก็กำหนดดูว่าต้องการความยาวเท่าไหร่นะครับ เราก็ เลื่อน อย่างเช่นเราต้องการ ความ ความยาวนะครับ ความยาวของเชลฟ์เนี่ยประมาณสัก โอ้สัก ร้อยสี่สี่สิบหก สี่ สี่สี่สิบหกสี่ร้อยมิลนะครับสี่ร้อยมิลนะครับให้มันให้มัน ยาวสี่ร้อยมิลแล้วก็เอาหัวตรงนี้ มาประกบตรงนี้ อืมแล้วก็เอาหัวตรงนี้มาประกบตรงนี้ นะครับ ความห่างของเขาจะได้หนึ่งร้อยพอดีนะครับเราจะเก็บไว้ก่อน ก็คือเป็นแม่แบบเอาไว้เลยนะครับ เพื่อเราจะเอาไปทำงานต่อไป ทีนี้ตรงนี้เราก็แค่ จับ เฉพาะใช้ใช้ shape tool นะครับ จับเฉพาะ node สองล่าง ดึงลงขนาดดึงลงให้กด control ค้างไว้ให้มันกินด้านนี้เข้ามา เสร็จแล้วเรากด เราก็จับตรงนี้สองอันนี้ไว้แล้วก็เชื่อมติดกันนะครับ มันก็จะความความ ความยาวช่วง shelf ก็สี่ร้อยมิลนะครับ เชื่อม อืม เราก็ได้ชิ้นนี้ละ นะครับเราก็เอาชิ้นเนี้ย ใช้กี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่สี่ชั้น แล้วก็ตัดสี่ชิ้นนะครับ ตัดสี่ชิ้น นะเรียบร้อยไหมชุดนี้เราได้ละง่ายๆนะครับ กรณีถ้าว่ามันมันมันยาวเกินไปทอระวางแล้วมันตกท้องช้างนะครับ เราก็ต้องมีตัวแกนเนี่ยจะมามาหนุนมาหนุนตรงกลางเพื่อที่จะให้ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ไม่ตกท้องช้างนะครับ แล้วก็ ใช้อันนี้อันแรกอันนี้นี่ครับ ใช้จากอันนี้ไปปุ๊บ จากอันนี้ปุ๊บเราเราจะตะคอมทำ ทำหัวโหนดขึ้นมานะครับ เพราะว่าตรงนี้ชั้นนี้มันจะมาสุดที่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เราทำหัวโหนดขึ้นมา เพื่อที่จะให้ เข้าไปเสียบกับตัว ตัวไอ้ ชั้นนะครับ ตรงนี้ หรือว่าเราจะทำอย่างนี้ก็ได้ มันเป็นรูอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาเข้ามา รูสี่อันเอามาเจาะนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นรูสองอันนี้มันเวลาเสียบมันอาจจะลำบากนะครับ เราก็ใช้แค่หัวเดียวดีกว่านะครับ เวลาเสียบเข้าไปมันเสียบง่าย เพราะว่ามันใช้แค่หนุนไม่ให้ตกท้องช้างนั่นเองครับ ตรงปลายนี้เราก็ย่อลงมานะครับ ก็คือตรงตรงปลายเนี่ยเราจะทำหัวโหนดขึ้นไปนะครับ หัวขึ้นไป ตรงนี้นะครับ เราก็ทำ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ลากลงนะแล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อม แต่ก่อนจะเชื่อมเนี่ยเราเราก็ จะเราจะเชื่อมทุกจุดเลยนะครับ อืมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ที่เป็นที่เป็นสีสีเนี่ยเราจะตัดหัวมันออกนะตัดให้มันเรียบนะครับตัดให้เรียบ อืม เห็นไหมครับตัดให้มันเรียบ อืมแล้วตรงนี้เราก็ทำการ เชื่อมเข้าไปนะครับจับทั้งหมดแล้วก็ เวชเชื่อมกันครับ จับทั้งหมดไว้แล้วก็เชื่อม มาเห็นไหมครับมันก็จะเป็นตัว Acrylic ตัวเนี้ย มันจะต่างกับตัวด้านข้างคือตัวนี้เป็นตัวหนุนนะแผ่น Acrylic จะอยู่บนนี้แล้วตัวนี้เป็นตัวหนุนตรงนี้เป็นขนาด เดี๋ยวเราดูความยาวของของตรงนี้ก่อนว่ามันเท่าไหร่ครับ ได้ก็คือความกว้างก็คือสิบห้ามิลนะครับ สิบห้ามิลเราก็จะไปเจาะรูตัวที่เป็นไม้ของเรานะครับไม้ไม้กระดานไม้ที่พาดนะครับ ก็คือ เราจะหาศูนย์กลางของมันได้ไงนะครับเราก็จะเห็นนะครับตรงนี้มันมีศูนย์กลางอยู่แล้วเราใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมวาด ปึ๊บอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับวาดเข้าไปอย่างนี้อ่า แล้วเราก็แค่ย่อมันลงไปให้มันเท่ากับตัวนั้นก็คือสิบห้ามิลรูนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เราจะไม่ ไม่ล็อก สเกลนะครับอ่าตรงนี้ยืดไว้ตรงนี้ปรับเป็นสิบห้านะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นรูที่ที่เสียบตรงไอ้ด้านนี้ขึ้นมาพอดีเลย สิบห้าเราเราตั้งเป็นสิบห้าไม่ไม่ถูกนะครับต้องเป็นห้านะครับ ห้าแล้วรู ห้าก็คือความหนาของ Acrylic อ่าเห็นไหมครับมันมาอยู่ตรงกลางพอดีแหละเพราะว่า มันจะเอารูตรงนี้มันก็จะมาเอามาเสียบเอามาเสียบตรงนี้พอดีปุ๊บเลย พอเราตัดออกมาเห็นไหมมันจะเสียบตรงกลางของมัน อ่าพอดีเลยเห็นไหมครับมันก็มันจะมาหนุนตรงนี้ตรงกลางนั่นเองกรณีที่เรามันไม่ตกท้องช้างเราก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ แล้วก็ตรงนี้มาเจาะ combine เจาะ ถ้าไม่ใช่ combine เดี๋ยวผมกดผิด นี่ combine อยู่นี่เจาะ มันก็จะเป็นรูเห็นไหมครับรูนี้ก็จะมาเสียบกับแกนกลางพอดี เราก็ ทำมาสี่ชั้น อืมแค่นี้เราก็เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชิ้นพอทำเสร็จเรียบร้อยก็นำมาประกอบ เป็น เชลฟ์วางของแบบเล็กได้นะครับซึ่งมีความยาวของเขาก็คือสิบหกนิ้วสูงสิบหกนิ้วนะครับเป็นกล่องนะครับ ลองทำกันดูนะครับไม่ยากนะครับก็สามารถจะผลิต สินค้าขึ้นมาได้จากการออกแบบของเรานะครับ ถ้าจะทำให้มากชั้นหน่อยก็ทำลูกลูกลูกบาศก์ของเขาให้มากขึ้นมากชั้นขึ้นได้นั่นเอง นะครับลองทำกันดูครับแล้วก็สงสัยตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ